พี่น้องแซ่บๆนำกันกับจ่าบอลเด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จ่าบอลได้แนวแซ่บๆฝากต้อนพี่น้องเด้อครับ เป็นปลาดุกต้มน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกัน ปรุงรสมาเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ ได้มาสามตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง คำเข้าใหญ่ๆจ้ำก่อน เอาตัวนี้ก่อน สักก่อนนะพี่น้องเลย เหลืองอุยหุย เป็นตาแซ่บขนาด อย่างคักครับผม เด็ดออกก่อน พี่น้องแซ่บๆนำกันกับจ่าบอลเด้อพี่น้อง ปลาดุกใหญ่สามตัวพี่น้อง สด แซ่บเข้าเครื่องขนาด ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้อง จ้ำลงไป เอา ช้อนสักกันนะ เอาคีบออกก่อน พี่น้องอาจสิตกใจเนาะ จ่าบอลน่ะสิบ่คือเก่าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้แบบโดนมาหนักนะ หลายอันหลายแนวครับผม เว้าสู่พี่น้องฟังก็บ่ได้ กะซ่างครับผม มาแซ่บๆคือเก่าน่ะ บรรยากาศอาจสิเป็นครึ้มๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง ฝนแล่นกายครับผม ว่าหั่น มันเลยแบบออกมืดๆ เนื้อเหลืองอุ้ยหุ้ยพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก ย้านก้าง เดี๋ยวตัวนี้บ่รูดครับผม เอาช้อนขูดเอาเลย อย่างคัก ซดน้ำพร้อมบาด ถืกใจบักอย่างคัก โอ้ เนื้องามแฮงอีหลีเด้อพี่น้อง เนื้อปลาดุกเบิ่งแหน่ เอาครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ จ่าบอลก็เพิ่งเซาหายดีเนาะ หลายเรื่องหลายราวเนาะ ที่บ่อยากอธิบายอิหยังหลาย เมื่อคืนนี่ก็โพสต์ไปแล้วในแฟนเพจเนาะพี่น้อง มันจุกอยู่ในอกแต่เว้าบ่ได้ แต่ก็บ่เป็นหยังครับผม จ่าบอลก็สิพยายามที่จะมาสู้ต่อไป ให้มันได้ก็แล้วกันเนาะพี่น้อง ลุกขึ้นมาใหม่ก็แล้วกัน เอาจั่งใดฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจสู่คู่สู่คนแหน่เด้อครับผม เป็นกำลังแรงใจให้จ่าบอลแหน่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับผม จ่าบอลเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง อาจสิกินบ่ค่อยแซ่บปานใดก็ขอโทษขออภัยพร้อม ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชม ขอบพระคุณหลายๆครับผม